สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเจอกันใน คลิปรอบดึกนะครับพี่ๆก็จะเป็นลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะครับค่ำคืนวันที่ 25 สิงหาคม 2568 นะครับ ก่อนอื่นนะครับพี่ๆเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับท่านใดที่ติดตามลาวพัฒนาในวันจันทร์ที่ 25 นะครับแนวทางนั้นหลุดนะครับพี่ๆก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับเข้ามาเลขเบิ้ลเนาะมา 11 นะครับกับ 85 นะครับ ส่วนแนวทางในค่ำคืนนี้เมื่อคืนนี้มาแค่เลขเด่นรองในลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์สตาร์นั้นหลุดนะครับเมื่อคืนนี้ ส่วนในค่ำคืนนะครับวันจันทร์ที่ 25 สิงหาคม 2568 ท่านใดชื่นชอบในรอบไหนเนาะค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับลาวกาชาดผมให้ไปที่เลข 5 นะครับ 5 กับ 1 นะครับพี่ๆเดี๋ยวนะครับผมเปลี่ยนปากกาก่อนเนาะ5 กับ 1 นะครับ12 16 18 52 56 58 3 ตัว 512 นะครับ ลาวกาชาดนะครับ ส่วนดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ VIP คืนนี้ให้ไปที่เลข 9 กับเลข 3 สายรูดให้ไปที่เลข 9 นะครับ 91 96 98 31 34 38 3 ตัวนะครับผม 3 9 8ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับ หุ้นดาวโจนส์นะครับวันจันทร์ผมให้ไปที่เลข 1 กับเลข 2 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 2 20 21 23 10 13 14 3ตัว 121 นะครับผมแนวทางก็ นะครับตามนี้เลยนะครับถ้าใครชื่นชอบนะครับลาวกาชาดหรือว่าดาวโจนส์ VIP หรือว่าหุ้นดาวโจนส์เนาะคืนนี้ขอให้ พี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ